นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แต่วันนี้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษานะครับ อยู่กันท่ามกลางบรรยากาศช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะครับแล้วก็ ลวดเข้าสู่เทศกาลสำคัญเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับล้านนาเฮากิจกรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของสถานีมกนะครับทุกแรงวันจันทร์ถึงศุกร์พูดจากันนะครับและก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิญจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นวิทยุ เอ เอ็ม Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้เลยยังหมูเนาะ K U R P L U S แล้วก็หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะครับจุด คอม เนี่ยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้อ่าถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป ดูแลสุขภาพตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับหน้าหนาว เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะบางวันมีหมอกลงจัดในช่วงที่หนาวจัดๆเนาะช่วงนี้อาจจะหนาวจัดเตือ อ่าเป็นต้นฤดูนะครับอาจจะมีฝนลงมาพ่องนะครับขับรถขับราใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาทครับ ไปติดตามข่าวสารกันครับ วันนี้ขออนุญาตคุณผู้ฟังมาติดตาม เอ่อเรื่องร้อนๆฮอตๆนะครับพี่น้องเกษตรกรเฮานี่อาจจะอยู่ไกลน้อยนะแต่ว่าในฐานะผู้บริโภคนี่อยู่ใกล้แน่นอนนะครับกินหมู นะแต่ก็เรามีข้อกังวลเรื่องหมูปลอมเนาะ มีข่าวหมูปลอมจากต่างประเทศนี่นะแต่มาเดี๋ยวนี้คือหมูเถื่อน หมายความว่า หมูที่ในระบบเนี่ย มันซื้อขายกันแปลง พอมีหมูเถื่อนมาราคาหมูตรงนั้นก็มาตีตลาดเนี่ยได้ ถ้าอู้ในมุมของผู้บริโภคก็ได้กินของถูกกว่า แต่ปลอดภัยบ่ปลอดภัยนี่เขาบ่รู้ละเพราะว่ามีการเป็นขบวนการเรื่องการลักลอบนำเข้าเนาะ มันมีสปะนะผลประโยชน์มันอยู่ที่ไหนมันจึงสอเอาเนาะ ที่สุดแล้วหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะหนีบ่พ้นนักการเมืองครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดที่ทางกระทรวงเกษตรในฐานะที่ดูแลด้านพืชผลผลผลิตทางการเกษตร คุณธรรมนัสนะครับ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับธรรมนัสพรหมเผ่านำอธิบดีแต่ละกรมนะโดยเฉพาะทาง ปศุสัตว์เนาะประมงอย่างนี้นะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาแถลงรวมถึงอดีตอธิบดีกรม ดี เอส ไอ ด้วยนะครับที่ถูกสั่งย้ายล่าสุด นะครับก็เปิ้นก็มาร่วมกันก่อนที่จะถูกสั่งย้ายเนาะเปิ้นก็มาชี้แจงให้เราฟัง ลองไปฟังดูครับเป็นวิทยาทาน ว่านักการเมืองที่เราเลือกเข้าไปเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาก็ไปเนี่ยคือเป็นผลประกอบของตัวเก่า อันนี้ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะคนบดีจะไปเลือกไปแหมเนาะ ไปฟังดูครับว่าอยากจะรู้ว่าคดีนี้คืบหน้าจะใดเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้มาฟังกันว่าที่มาที่ไปปัญหานี้มันเป็นจะใดพ้องครับ
วันนี้ก็เป็นวาระสำคัญที่ กระทรวงเกษตรนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะ แถลงข่าวนะครับให้ข่าวถึงความคืบหน้าในการปราบปราม นะครับสินค้าเถื่อนที่เข้าสู่ราชอาณาจักรนะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญ นะครับว่าเราจะประกาศทำสงครามกับ สินค้าเถื่อนทุกประเภทนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ถือโอกาสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่จะได้แถลงรายละเอียดและความคืบหน้าทั้งหมด ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบเพื่อจะ นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน นะครับได้รับทราบว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจัง ก่อนที่จะแถลงรายละเอียดขออนุญาตให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานแนะนำตัวเองก่อนครับขอเชิญครับ
ผมบัญชาสุขแก้วนะครับรองอธิบดีกรมประมง
สวัสดีครับพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ นิมประกาศรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับ
ผมพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ผมนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์ครับ
ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษีกรมศุลกากรครับ
จะขออนุญาตให้อธิบดีกรมปศุสัตว์และอธิบดีกรมประมงได้ ชี้แจงถึงมาตรการที่ ผมประกาศทำสงครามกับสินค้าเถื่อนซึ่งรับนโยบายมาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเราปฏิบัติการในการตรวจห้องเย็นทุกประเทศนะครับทั้งหมดผลเป็นยังไง ก็ขออนุญาตอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้นำเสนอรายละเอียดครับ
จากการดำเนินการนะครับตามนโยบายของกระทรวงเกษตรนะครับ ที่มีการ ปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อนในส่วนของด้านปศุสัตว์นะครับ ใน เริ่มตั้งแต่ สิบ ตุลาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ห้องเย็นที่ทางกรมปศุสัตว์บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมนจังหวัดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ประจำภูมิภาคแล้วก็ ดี เอส ไอ ส่วนกลางนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนกลางคือสอบสวนกลางนะครับรวมไปถึงฝ่ายปกครองนะครับท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับได้ร่วมบูรณาการตามข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่ สิบ ตุลาจนถึง วันนี้นะครับเราเข้าตรวจสอบห้องเย็นทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบ แห่งซึ่งห้องเย็นเนี่ยจะเป็นห้องเย็นที่มีส่วนที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์นะครับในกรณีที่เขาจะนำเข้าส่งออกและเคลื่อนย้ายเข้าเขตโรคระบาด แล้วก็ยังมีห้องเย็นที่ขึ้นทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมห้องเย็นที่ขึ้นทะเบียนเป็นกับกรมการค้าภายใน ห้องเย็นที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมง แล้วก็ห้องเย็นที่ไม่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานใดเลยซึ่งห้องเย็นที่ไม่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานใดเลยนะครับ ทางการบูรณาการของเจ้าหน้าที่ที่เข้าตรวจสอบเนี่ยก็รายงานมาแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้องเย็น ซึ่งหมายความว่าห้องเย็นเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานเดิมหน่วยงานใดเลย ห้องเย็นเหล่านี้จะเป็นห้องเย็นที่เป็นขนาด เล็กนะครับหรืออาจจะเป็นหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ประมาณนี้นะครับ ผลการบังคับใช้นะครับทางกรมปศุสัตว์เนี่ยมีพระราชบัญญัติอยู่สอง กฎหมายนะครับที่นำไปใช้บังคับใช้ในกรณีที่ปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อน หรือสินค้าปศุสัตว์ที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อย โทษนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ปรากฏว่านะครับซากสัตว์ที่ถูกอายัดและดำเนินคดี ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นซากโคกระบือ สี่แสนห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ซากสุกร หกแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า กิโลกรัม ซากสัตว์ปีก หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัม รวมซากสัตว์ทั้งหมดนะครับที่ จากการประกาศสงครามกับการตรวจสอบสินค้าที่ผิดกฎหมายนี่นะครับ สองล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับ ทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ สามสิบห้า จังหวัด แล้วก็เป็น เก้าสิบสอง คดี นะครับตรงนี้เป็น คดีที่ผิดที่ทั้งในประเทศนะครับ อาจจะเป็นผิดเรื่องของ โรงฆ่าเถื่อน หรือว่าผิดของเรื่องของ การนำเนื้อมาจำหน่ายหรือไม่มีแหล่งที่มา หรือว่ามีแหล่งที่มาแต่ว่าไม่ดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ อันนี้รวมทั้งหมดนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับจะเป็นส่วนนี้ก่อนนะครับ
ครับนั่นเป็นเรื่องของกรมปศุสัตว์นะครับส่วนเรื่องกรมประมงที่ที่พี่น้องสื่อมวลชน และพี่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ สินค้าที่สำแดงเป็นสินค้าภาคการ ประมงนะครับขออนุญาตให้อธิบดีกรมประมงได้ให้รายละเอียดพอสังเขปสั้นๆนะครับเชิญครับ
ครับขอเรียนสื่อมวลชนนะครับในส่วนของกรมประมงนั้นก็ได้ดำเนินการตามมาตรการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรอย่างเคร่งครัดได้ร่วมบูรณาการในการตรวจสอบโดยตั้งชุดฉลามขาวและก็ให้ประมงจังหวัดปูพรมร่วมกับปศุสัตว์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่โดยตรวจสอบห้องห้องเย็นไปจำนวน สองพันหกสิบสอง ห้องเย็นนะครับส่วนประเด็นการนำเข้าสัตว์น้ำนะครับตามที่ทราบกันตามสื่อนั้นกรมประมงได้เร่งรัด ดำเนินการเพื่อประสานนำข้อมูลประสานกับ ดี เอส ไอ กรณีพบหลักฐานย้อนว่า เป็นสัตว์น้ำนะครับหรือเป็นสัตว์ชนิดอื่นกรมประมงจะเร่งรัดมาดำเนินการต่อไปครับ
กับในส่วนที่สำคัญนะครับในเวลานี้ท่านรัฐมนตรีท่านได้สั่งการให้ผมตั้งชุด นะครับนครราชหมายถึงชุดปฏิบัติการพิเศษซึ่งผมได้ลงนามเกษียณหนังสือแต่งตั้งนะครับชุดนี้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหน่วยงาน หลายๆหน่วยงานนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำงานลับแล้วก็สามารถตรวจคุมตรวจค้นได้ทันทีนะครับโดยใช้อาศัยพรบโรคระบาดนะครับ ในเรื่องของคดีต่างๆนะครับในเวลานี้การทำงานแบบบูรณาการระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมศุลกากรนะครับ ในส่วนของดีไซน์และปปงทำแบบเอาจริงเอาจังจนกลายเป็นคดีพิเศษที่ท่านรัฐมนตรีและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับถึงขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรี ดี เอส ไอ ให้รายละเอียดเรื่องตรงนี้และหลังจากนั้นท่านเลขาปปงก็จะให้รายละเอียดเรื่องการตรวจยึดและก็อายัดทรัพย์สินนะครับก็ขอเชิญทั้งสองหน่วยงานครับเชิญครับ
สืบเนื่องจากทางกรมศุลกากรนะครับได้ส่งของกลางนะครับหมูเถื่อนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้นะครับ ให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยพิจารณาเป็นคดีพิเศษ ใน ช่วงห้าเดือนที่ผ่านมานะครับทางดีไซน์ก็ได้เร่งรัดการดำเนินการ โดยบูรณาการนะครับร่วมกับหน่วยบูรณาการทั้งหมดนะครับที่อยู่ณที่แห่งนี้ ผลการดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับเรามีพยานหลักฐานนะครับ ที่น่าเชื่อว่ากลุ่มกระบวนการ ที่เรากำลัง ทำเป็นคดีพิเศษนะครับเป็นองค์กรอาชญากรรม นะครับที่ส่งผลกระทบ อย่างรุนแรงนะครับต่อ เขาเรียกเป็นความมั่นคงทางอาหารนะครับและก็ทาง อาชีพของเกษตรกร ซึ่งในองค์กรอาชญากรรมนี้นะครับประกอบไปด้วย กลุ่มนายทุนนะครับกลุ่มแรก กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มข้าราชการนะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆกลุ่มที่สามนะครับก็เป็นกลุ่มข้าราชการฝ่ายการเมืองซึ่งในข้อเท็จจริงของการดำเนินคดีนะครับจากพยานหลักฐานที่ทางดีไซน์เราได้จากการตรวจสอบนะครับ เราก็พบว่าในคดีมีความเกี่ยวพันกับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐเราจึงดำเนินการส่งนะครับสำนักงานปปช นะครับอันนี้คือในคดีแรกซึ่งเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วเราก็ดำเนินการส่งสำนักงานปปช ส่วน ระหว่างที่เราดำเนินการในคดีของกลางหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ทำให้เราพบว่ากระบวนการแผนประทุษกรรม นะครับของกลุ่มกระบวนการนี้เนี่ยองค์กรอาชญากรรมนี้เนี่ยนะครับ ได้มีการนำเข้ามาในห้วงที่มีการ ห้ามนำเข้าเศษซากหมูนะครับในปี หกสี่ถึงหกหก เนี่ย จำนวน สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้นะครับเราก็พบว่ามีขบวนการ ซึ่งในกลุ่มแรกนะที่ผมดำเนินคดีแล้วก็ส่งปปช จะทำไม่ได้เลยนะครับถ้าว่าไม่ได้มีดีมานจากกลุ่มที่เรากำลังดำเนินการในคดีถัดมาก็คือในจำนวนของกลางทั้งหมดเนี่ย สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้ณ ขณะนี้นะครับในวันนี้เองเนี่ยในกลุ่มที่สองที่เรากำลังดำเนินการ ใน ภาพรวมเนี่ยนะครับก็จะมีผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับก็คือคุณสมนึกเนี่ยเข้ามอบตัวนะครับในในเช้าวันนี้นโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านสั่งการและก็กำชับมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้เร่งดำเนินการแล้วก็เอาผิดนะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเน้นว่าทั้งหมด โดยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลใดระดับใดนะครับหรือเป็น ผู้มากอิทธิพลนะครับในพื้นที่ต่างๆประเด็นต่อมาก็คือว่าในเรื่องของการดำเนินการในคดี ที่ยังค้างอยู่ก็คือ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้ เราก็ได้มีการดำเนินการนะครับควบคู่ไปกับการดำเนินการของทางฝ่ายปปงนะครับก็คือในคดีนี้เนี่ยเราก็จะมีการดำเนินการในเรื่องการยึดทรัพย์เนี่ยคู่ขนานไปด้วยก็ต้องเรียนว่าทั้งในวันนี้ซึ่งจะมีผู้ต้องหามอบตัวหนึ่งราย และก็ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นความคืบหน้านะครับกับตัวละครที่มีการ มีความต้องการนะครับหมูเถื่อนที่จะไประบายให้กับผู้บริโภคซึ่งสร้างผลกระทบนะครับให้กับ ผมผมถือว่านะครับเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ นะครับที่ส่งผลนะครับต่อความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วก็อาชีพของเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร แล้วเราก็จะไม่เอาไว้ครับถึงใครนะครับก็ต้องดำเนินการทั้งหมดนะครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรองเลขาปปงครับ
ครับในส่วนของสำนักงานปปงต้องขออนุญาตเรียนว่า ความผิดตามพรบศุลกากรไม่ว่าจะลักลอบนำเข้า หรือรับสินค้าหลบหนีภาษีศุลกากรไว้ในความครอบครองเป็นความผิดมูลฐานนะครับและอยู่ในอำนาจของปปงที่จะดำเนินการ นะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารพืชอะไรก็แล้วแต่เป็นความผิดมูลฐานทั้งหมด ในส่วนคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับสำนักงานปปงได้ยึดทรัพย์กลุ่มแรก ได้แก่นอมินีและบริษัทชิปปิ้ง นะครับยึดทรัพย์แปดบุคคลหกบริษัทตอนนี้เรายึดไปแล้วห้าสิบสามล้าน ระหว่างนี้เราก็ได้ประสานกับ ดี เอส ไอ ถึงพยานหลักฐานและจะดำเนินการยึดทรัพย์กลุ่มต่อไปนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์รับโอนเงิน รับผลประโยชน์มาจากผู้กระทำความผิดนะครับอยู่ในกลุ่มที่สำนักงานปปงจะดำเนินการทางแพ่งแล้วก็ยึดทรัพย์มาดำเนินคดีในชั้นศาลให้หมด ผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะจำเป็นต้องไปชี้แจงการได้มาของทรัพย์ดังกล่าวอีกทีหนึ่งเพื่อคุ้มครองนะครับอาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือสินค้าทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรให้ได้ราคาที่เหมาะสมและไม่มีการนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาทำลายราคาอันทำให้พืชผลทางการเกษตรตกต่ำยืนยันครับสำนักงานปปงดำเนินการสุดความสามารถครับ
สวัสดีครับ ตามนโยบายรัฐบาลและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในการเข้มงวดกวดขันสินค้าเกษตรเถื่อนทุกประเภทนะครับปัจจุบันกรมศุลกากรเนี่ยได้มีมาตรการดำเนินการตรวจสอบเข้มข้นในการลักลอบนำเข้าส่งออกหรือไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงสำแดงเป็นอย่างอื่นแล้วก็บูรณาการกับหน่วยงานของเกษตรในพื้นที่แล้วถ้ามีข้าราชการที่ด่านที่ท่าใดเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะมีการยกย้ายและมีการตั้งกรรมการสอบ เพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดที่เข้าไปมีส่วนร่วมในส่วนของการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่ปีงบประมาณนี้ นอกจากหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้หมูที่เราอายัดไว้แล้วส่งดำเนินคดีเป็นคดีพิเศษไปแล้วเนี่ยเราดำเนินการอายัดสินค้าเกษตรอีกเก้าสิบสองตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบังก็พบว่าเป็นหมูอีกสิบหกตู้แล้วก็มีสินค้าเกษตรอื่นเช่นเนื้อวัวขาไก่ สิ่งเหล่านี้เราก็จะดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็เข้มงวดกวดขันต่อไปส่วนของตามแนวชายแดนเนี่ย ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรี สั่งการมาเรื่องที่ยางเถื่อนเราก็ลงไปดูตรงนี้แล้วก็ ได้กำชับในพื้นที่ให้บูรณาการกับหน่วยความมั่นคงเพื่อเข้มงวดกวดขันแล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ที่ที่เข้าไปดูในพื้นที่นั้นๆที่อาจจะไปเกี่ยวข้องเพื่อถ้าเกิดว่าเขามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเราก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ในกลุ่มของข้าราชการการเมืองนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นอดีตข้าราชการการเมืองนะครับเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเป็น กรอบภารกิจอำนาจหน้าที่ที่ทางดีเอสไอจะต้องส่งต่อไปยังสำนักงานปปช.ฉะนั้นรายละเอียดต่างๆเนี่ยห้ามเปิดเผยนะครับก็ต้องขออนุญาตเรียน กับพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบในประเด็นนี้ด้วยครับ แต่ถึงใครเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีท่านเน้นย้ำว่าให้ดีเอสไอดำเนินการทั้งหมดซึ่งข้อมูลหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราได้ดำเนินการส่งไว้ในสำนวนแล้วครับเอ่อเป็นเป็นผมเองจะไม่ก้าวล่วงนะครับในอำนาจของสำนักงานปปช.แต่ว่า ทางผมเนี่ยได้ดำเนินการ เสร็จสิ้นในส่วนของดีไซน์นะครับแล้วก็ส่งต่อไปยังหน่วยงานรับผิดชอบนะครับก็คือสำนักงานปปช.หากว่าทางสำนักงานปปช.จะประสานหรือว่าส่งกลับให้ทางดีไซน์ดำเนินการต่อนะครับก็ยินดี ซึ่งเป็นไปตามกรอบอำนาจที่ทางสำนักงานปปช.สามารถสั่งได้อยู่แล้วมีจำนวนพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าการเปิดเผยอย่างที่ผมเรียนนะครับแต่ว่า เรื่องทุกอย่างนะครับทางดีไซน์ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ใน ผมเชื่อว่านะครับในท้ายสุดแล้วเนี่ยสังคมนะครับก็ก็ต้องได้รู้ความจริงนะครับว่าใครเกี่ยวข้องบ้างอยู่แล้วนะครับ ในชั้นนี้ขออนุญาตสงวนไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตตอบนะครับ ก็คือ เอ่อผมเรียนอย่างนี้ว่าเบื้องต้นเนี่ยหลักสิบนะครับแต่ในการในกรอบอำนาจหน้าที่เนี่ยเมื่อถึงใครเนี่ยก็จะมีการขยายผลมากกว่านั้นในตัวละครรายชื่อต่างๆเนี่ยต้องขออนุญาตสงวนไว้จริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่าผมเชื่อว่านะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูล ที่มีการสื่อสารกันทั่วไปอย่างเปิดเผยอยู่บางส่วน แต่ในส่วนของข้อกฎหมายนะครับมีความจำเป็น ที่ในเมื่อเราส่งสำนวนไปที่สำนักงานปปช.แล้วเนี่ยเราไม่อาจจะเปิดเผยในที่นี้ได้ แต่ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าทุกข้อเท็จจริงทุกรายละเอียดนะครับได้นำเรียนผู้บริหารสูงสุดไว้แล้วครับ ก็คือในข้าราชการเนี่ยคือทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับต้องเรียนอย่างนี้แล้วก็เป็น อดีตข้าราชการนะครับแล้วก็ เป็นหลักสิบนะครับแล้วก็ข้าราชการฝ่ายการเมืองเนี่ยระดับ ต้นๆครับยังยังไม่ถึงสิบคนแล้วก็มีกลุ่มนายทุนกลุ่มกระบวนการบริษัทที่เข้ามาดำเนินการร่วมด้วยในส่วนตรงนี้ ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นแค่ชั้นต้นนะครับในคดีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้เนี่ยที่ดีเอสไอส่งปปช.
แต่ความผิดในลักษณะแบบนี้เนี่ยแม้ข้าราชการหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยดำเนินการลักษณะแบบนี้ไม่ได้ถ้าความต้องการหมูเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น ในคดีที่เรากำลังทำอยู่ณวันนี้เนี่ยที่ที่จะต้องสานต่อให้จบ ก็คือกลุ่มที่มีดีมานด์ไปยังกลุ่มแรก ผมเชื่อว่า ข้าราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องอะไรก็ตามเนี่ยครับคงไม่ได้เอามาเอาหมูเข้ามาเพื่อขายเอง นะครับ มันจะต้องมีกลุ่มบุคคลที่มีการ สั่งและมีความต้องการในล็อต ในล็อตที่นำเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ฉะนั้นเองดีไซน์จะดำเนินการให้ครบ ทั้งวงจร อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าดีไอเนี่ยเรามองว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ นะครับซึ่งสร้างผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านอาหารและอาชีพของเกษตรกร ผมทราบดีนะครับท่านรัฐมนตรีท่านกำชับท่านทราบดีว่ามันสร้างผลกระทบอย่างรุนแรง และต้องเรียนว่าในคดีนี้เนี่ยดีไซน์รับมาห้าเดือนเราเร่งรัดเริ่มดำเนินการนะครับอย่างอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นะครับก็ ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในส่วนตรงนี้ทุกข้อมูลนะครับณขณะนี้เนี่ยเราเปิดรับนะครับ ข้อมูลที่เราได้รับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับที่อยู่ในตำแหน่งปัจจุบันที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก อดีตข้าราชการนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในในเดิม และแม้ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ให้ข้อมูลมายังดีไอจำนวนมาก แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์จริงๆ ผมไม่อยากต้องการที่จะจับคนจับคนผิดนะครับผมต้องการที่จะให้ถึงตัวและก็ต้นตอ ซึ่งก็เป็นความประสงค์ของท่านนายกนะครับและก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วณขณะนี้เนี่ยเราดำเนินการเราคิดว่า ภายในภายในต้นปีนี้นะครับเรื่องทุกอย่างเนี่ยจะจะคลี่คลาย นะครับและก็คงยอมไม่ได้นะครับว่าณขณะนี้เนี่ย ทางหน่วยบูรณาการนะครับโดยทางกระทรวงเกษตรเป็นเจ้าภาพ เราบูรณาการร่วมกันตรวจค้นอย่างที่ท่านอธิบดีสมชวนได้กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับทุกห้องเย็นเนี่ยเราไม่พบหมูในล็อตที่นำเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นใน สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้เนี่ยเราไม่เจอแล้วนะครับเราตรวจอย่างละเอียดแล้วก็จะมีการปฏิบัติการอย่างนี้อีกอย่างต่อเนื่อง เราไม่ได้กระทำโดยลักษณะว่าเรามีข้อมูลในฝ่ายภาครัฐเจ้าที่เราอย่างเดียวนะครับเรารับข้อมูลเปิดเผยจากประชาชนทั่วไปด้วย
ช่วงสารพันข่าวสารโดยนักศึกษาฝึกปฏิบัติงาน
พบกับรายงานข่าวภูมิภาคจากสถานีวิทยุ มอ กอเชียงใหม่กันครับ โครงการร้อยรวมพืชพันธุ์สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืนจากความหลากหลายสู่ความงดงาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาวินมโนชัย รองอธิการบดีปฏิบัติการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดงานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปี เกษตร อาหาร สุขภาพ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อเป็นการฉลองการก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครบรอบ เก้าสิบ ปี และโครงการร้อยรวมพืชพันธุ์สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืน จากความหลากหลายสู่ความงดงาม เพื่อให้ศิษย์เก่า บุคลากร นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ และประชาชนทั่วไปได้หันประโยชน์ของการเก็บรักษา และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อให้มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นแหล่งพันธุกรรมพืชจำนวน สี่ ชนิด ได้แก่ บักกล้วย พริก ขมิ้นชัน และคำปูจู้ สำหรับนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาและปรับปรุงพืชพันธุ์ การผลิตเมล็ดพันธุ์ การวิจัย การเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ และประโยชน์อื่นๆ ในการนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้จึงขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนจัดส่งพืชพันธุ์ บักกล้วย พริก ขมิ้นชัน และคำปูจู้ท้องถิ่น จากทั่วประเทศไทย ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสามารถจัดส่งพืชพันธุ์ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ นางสาวจินตนาสามารถ กองพลทหารราบที่ เจ็ด หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า และกิจกรรมสำหรับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เชียงใหม่ สามารถนำพืชพันธุ์มาส่งได้ที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ เพื่อรับเมล็ดข้าวสารอย่างดี หนึ่ง กิโลกรัม จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ ติดต่อสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ โทร ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้ เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ ชัยวัฒน์จันดา นักศึกษาฝึกสหกิจศึกษา คณะศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์บูรณาการ ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ รายงาน
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณนักๆหลายๆนะครับ เดี๋ยวปะกันในโอกาสหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงละนะครับ วันนี้ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ